สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้นะคะ พบกันอีกครั้งนะคะ พบกันเป็นวันพฤหัส นาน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 หลายวันนะคะไม่ได้ลงคลิปเสื้อผ้านะคะ แต่ก็มีอย่างอื่นลงให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เช่นแจ่วบอง เช่นไปเที่ยวนะคะ ขอให้พ่อแม่กดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันนะคะ วันนี้วรดาจะเป็นผ้าหม้อห้อมหรือผ้าฝ้ายนะคะ มานำเสนอให้ท่านนะคะ วันนี้นะคะ เป็นสินค้าราคาย่อมเยานะคะ เราเพิ่งได้มาวันนี้เองนะคะ ผ้าคามก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ หากท่านอยากได้อะไรก็ทักทายมานะคะ วันนี้เราจะมาขอยกเป็นเซตผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นย้อมคามจะเป็นคามบอกเลยนะคะ เป็นคามเคมีเนาะตัวนี้นะคะ คามจากโรงงานนะคะ แต่ราคาย่อมเยานะคะ เราจะมา start number 1นะคะ number 1แบบนี้คือเสื้อตัวนี้นะคะ อันนี้ free size ไม่มีเบอร์นะคะ อก 42 เท่านั้นนะคะ เสื้อคอบัว ราคาจริงๆ ขาย 179 แต่เราขายหน้าไลฟ์เราเพียง 150 นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ 150 บาท number 1นะคะ เป็นแบบนี้ขึ้นไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ สินค้าตามเบอร์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ 150 เท่านั้นค่ะวรดาพิเศษให้เลยนะคะ โอเค เราก็จะมายกให้ท่านเป็นตัวนี้คู่กันนะคะ กางเกงนะคะ กางเกงตัวนี้ 220 250 นะคะ เราให้ท่านเพียง 200 นะคะ จะไปใส่คู่กันแบบนี้สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ แท็กทีมแบบนี้นะคะ ตัวละ 200 นะคะ กางเกง 5 ส่วน number 2นะคะ กางเกง 5 ส่วน number 2นะคะ ท่านใดสนใจ 200 บาทนะคะ เราให้ท่านพิเศษไปเลยนะคะ 200 บาทนะคะ พิเศษสุดๆไปเลย กางเกง 5 ส่วนนะคะ 200 บาทค่ะ พิเศษไปเลยนะคะค่ะรุ่นนี้ก็เป็น คอเหลี่ยมมีหลายตัวนะคะ ท่านอยากได้หลายตัวเยอะแยะได้เลยนะคะ เยอะแยะได้เลยนะคะ เราก็ให้ท่าน number 3นะคะลดจัดโปรเหมือนกัน 150 บาทนะคะเป็นผ้าฝ้ายใส่สบายง่าย ๆ เบาๆนะคะ รับรองผ้าของวรดาผ้าใหม่ ๆ เลยนะคะ ไม่มีผ้าตกค้างแล้วก็ไม่มีผ้าเอาไปใส่แล้วนะคะ เป็นผ้าใหม่ทั้งหมดนะคะ 150 บาท ราคาเต็ม 179 นะคะ เราให้ท่าน 150 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาได้ค่ะ แล้วเราจะมาเป็นรุ่นสไลด์ขาวนี้นะคะ รุ่นสไลด์ขาวอันนี้นะคะ อันนี้ให้ยกท่านเป็นเมื่อเช้ามีแค่ 6 ตัวนะคะ อันนี้เริ่มที่ 38 38 40 42 นะคะ ตัวนี้มีอยู่ 3 เบอร์ ปกติตัวนี้ขาย 250 นะคะ แต่วรดามาจัดไลฟ์ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ตัวนี้เท่ากันนะคะ 150 นะคะ ในนี้มี 40ไอ้38 40 42 มี 3 เบอร์นะคะ วรดาก็ให้ท่านเลยนะคะ 150 เท่ากันนะคะ ท่านใดสนใจทักมาสินค้าเรามีจริงพร้อมขาย พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เราให้พิเศษเลยนะคะ ให้ท่าน 150 บาทนะคะ มันจะมีอยู่ อันนี้ 38 นะคะ 40นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้บอกเลยเป็นผ้าหม้อห้อมนะคะ ไม่ใช่เป็นผ้าคามวรดาจะแนะนำท่านตรงเป๊ะเลยนะคะ เราให้ท่านพิเศษเลยนะคะ พิเศษเลย150 บาทนะคะ แล้ววรดาจะมีตัวนี้จัดโปรให้ท่านนะคะ เพิ่งมานะคะวรดาจะมาจัดโปรเหมือนเดิมที่เคยจัดให้ท่านนะคะ เป็นเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อที่เพิ่งมานะคะนี่ อันนี้เป็นเสื้อผู้ชายคอโปโลนะคะ จะมีคอจีนกับคอโปโลนะคะ เริ่มที่เบอร์40 40 42 44 46นะคะ ตัวนี้ราคา299 399วรดาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ตัวละ200 บาทนะคะ ตัวละ200 บาทนะคะ อันนี้ยกให้ท่านเป็น number 6นะคะ number 6วรดาให้พิเศษเลยนะคะ number 6ตัวละ200 บาทนะคะ มีเบอร์ให้ท่านเลือกนะคะ number 6จะมีอยู่2แบบคือ อันนี้คอจีนนะคะ เป็นเสื้อผู้ชายนะคะ คอจีนนะคะ แต่ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้หญิงแมนๆก็ใส่ได้นะคะ อันนี้อีกนะคะ อันนี้คอโปโลแล้วก็ให้ท่านตัวละ200 บาท เราพิเศษให้เลยนะคะ พิเศษให้เลยนะคะ ตัวละ200 บาทนะคะ แล้วเราจะมีเสื้อตัวนี้ให้ท่านอีกนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น เดรสแต่งนะคะ ตัวนี้คอจีนนะคะตัวนี้ราคา399วรดาให้ท่านเลยนะคะ พิเศษนะคะ พิเศษสุดๆ250นะคะ จะมีเบอร์อยู่นะคะ อันนี้เบอร์เริ่มที่40 40 42 44 46นะคะ ให้ท่านตัวละ250นะคะ จัดให้พี่ท่านพิเศษเลย เคยมาวรดาขายไปแล้วหมดแล้วเพิ่งมาอีกวันนี้ของวรดารับรองไม่มีของเก่าไม่มีของตกค้างนะคะ มีแต่ของใหม่ๆเลยนะคะ ให้ท่านตัวละ250นะคะ ให้ท่านพิเศษเลย อันนี้มีหลายเบอร์นะคะเนี่ย38 40 42 44นะคะ46นะคะ ตัวนี้มีเบอร์ครบนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เขาเรียกว่างานแต่งนะคะ เห็นไหมคะมีขอบสไลด์ให้ท่านตัวละ250นะคะ แล้วเราก็จะมาตัวนี้ให้ท่านอีกนะคะ อันนี้เหลือตัวเดียวนะคะ อันนี้เป็นเสื้อใส่สบายงามนะคะ คอจีนอก44เหลือตัวเดียว ตัวนี้ราคาเต็มของเขาตอน499นะคะวรดาขายท่าน350สวยค่ะ เสื้อตัวนี้สวยเหลือเบอร์เดียวนะคะ ใส่ไปวัดไปไหนได้ครบเลยนะคะวรดาให้ท่านเพียง นี่ค่ะ สวย350นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ อก44 350นะคะ number 8วรดาให้ท่านพิเศษเลยนะคะ350นะคะ โอเค แล้ววรดาจะมีตัวนี้นะคะ มานำเสนอให้ท่านวรดาก็เพิ่งสั่งมาเพิ่ม เพราะว่ามันหมดไปเนาะ อันนี้เป็นเสื้อหม้อห้อมแท้เลยนะคะ หม้อห้อมตัวนี้399นะคะ แต่วรดาให้ท่าน300 บาทแขนสั้นนะคะ เบอร์เริ่มที่ M L XL นะคะ 3XL นะคะ อันนี้เป็นเสื้อหม้อห้อมแขนสั้น300 บาทนะคะ เราลดให้ท่าน ท่านต้องการแขนสั้นแขนยาวมาเลยนะคะ อันนี้แขนสั้น แต่แขนยาวนี้ราคา 420 จะให้ท่าน 350 นะคะ แขนยาวมีเบอร์เหมือนกัน M L XL นะคะ อันนี้แขนยาวนะคะ 350 ถ้าแขนสั้น 300 นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ แล้วเรามีกางเกงเพิ่งสั่งมานะคะ กางเกงตัวนี้นะคะ เรียกว่าเป็น5ส่วนนะคะ5ส่วนนะคะ ตัวนี้ขาย 399 เหมือนกันนะคะ แต่วรดามาจัดโปรให้ท่านนะกางเกงตัวนี้นะคะ พิเศษสุดๆให้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ250 บาท มีเบอร์นะคะ เราจัดโปรให้ท่าน number 10นะคะ250 จัดโปรไปเลยนะคะหม้อห้อมนะคะ ใส่ดีมากนะคะ ตัวนี้ เกง5ส่วนนะคะ ให้ท่าน250นะคะนี่เอวยืดแบบนี้นะคะ อันนี้ 3XL ก็มี 2XL XL แล้วก็ L เต็มที่นะคะ อันนี้คือให้ท่าน250นะคะ ท่านใดสนใจทัก เพราะสินค้าของเราเพิ่งมานะคะ มีหลายตัว ท่านต้องการก็ทักมาเลย เพราะของวรดามีพร้อมส่งให้ท่านเนี่ยค่ะ ของวรดาไม่มีตกค้าง ของวรดาไม่มีตกเก่านะคะ เดี๋ยวมองดูก่อนว่ามีอะไรอีก อ๋อ มีกางเกงนะคะ ค่ะเรานะคะ number 11นะคะ อันนี้นะคะ จัดโปรราคาเต็ม299ให้ท่าน200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ200 บาทค่ะ แล้วเรามาตัวนี้นะคะ กระโปรงนะคะ กระโปรง399เราให้ท่าน250นะคะ number 12นะคะ เราพิเศษให้ท่าน250กระโปรงนะคะ แล้วเรามีตัวนี้ให้ท่านอีกนะคะ ขาจ้ำนะคะ ไปใส่คู่กับเสื้อที่วรดายกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้ท่าน200นะคะ พิเศษเลยนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ พิเศษไปเลย200 บาทนะคะ เต็มที่เลยนะคะ สุดๆนะคะ เดี๋ยววรดาจะเอากระเป๋ามาให้ท่านเพราะวรดาได้กระเป๋ามาด้วยนะคะ วันนี้ ท่านอย่าลืมแจ่วบองวรดานะคะ ยังมีนะคะ ยังมีสะอาดสุข กระเป๋าอันนี้นะคะวรดาขาย139หน้าร้านนะคะ แต่ขายในไลฟ์ละใบละ100ค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ อันนี้ทรงลายนอนนะคะ ทรงลายนอนนะคะวรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูท่านชอบใบไหนนะคะ อันนี้ทรงลายตรงนะคะ ใบละ100 บาทนะคะ อันนี้มีค่ะ ของเพิ่งมาท่านจะเอาหลายใบก็ได้ใบละ100มีกระเป๋าซิปด้านนอกนะคะ แต่ตัวนี้เลยบอกท่านเลยนะว่า เป็นผ้าฝ้ายย้อมคามนะคะ เป็นผ้าฝ้ายย้อมคามแต่เป็นคามโรงงานนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่คามน้ำธรรมชาติ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ กระเป๋าตัวนี้ กระเป๋าตัวนี้นะคะวรดาขายใบ79หน้าร้าน แต่ขายหน้าไลฟ์เราเพียงใบละ50 บาท ท่านจะเอาหลายใบก็ได้มีหลายลายนะคะ ให้ท่านใบละ50 บาทนะคะ สินค้าของเรานะคะ ถ้าแบบนี้เราก็รวมกันกับเสื้อผ้าได้มันแบนนะคะ มันแบนได้ใบละ50 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้เราต้องใส่กล่องค่าขนส่งแยกนะคะ ค่า169ค่าขนส่งต้องใบละ50เพราะว่ามันต้องไปใส่กล่องนะคะ แต่อันนั้นไม่ใส่กล่องเราใส่ถุงรวมก็ได้ อันนี้169อันนี้วรดาจัดโปรให้ท่านใบละ200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมา200 บาทนะคะ พิเศษเลยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าวรดาก็ทักมานะคะ ทุกคนที่เข้ามาอุดหนุน ทุกคนที่เข้ามาซื้อสินค้าวรดาจะส่งให้ตรงหน้าปกเป๊ะทุกอย่างเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาถ้าเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะเราจะตัดใส่ชุดแบบนี้สวยงามมากนะคะ เสื้อที่วรดายกไปแล้วกับเมื่อกี้ชุดนี้350นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะ ก็วรดาก็กราบขอบพระคุณมากค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่มเติมวรดาผ้าคามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะเจียวบองเจียวบองอย่าลืมนะคะ ยังมีค่ะเจียวบองเจียวบองนะคะ ท่านจะได้เซตไหนทักมานะคะ4กระปุก100 7กระปุก100 2กระปุก100 3กระปุก100นะคะ กระปุกละ100และ150และกิโล300นะคะ ชอบแบบไหนทักมาได้นะคะกับขอบคุณค่ะ